ทุกคนไม่ต้องมีพื้นฐานก็มาเรียนได้ อายุก็ไม่ใช่ข้อจำกัดในการเรียน ผู้ชายก็เรียนได้ เด็กก็เรียนได้ ไม่จำเป็นต้องมีความรู้ทางด้านศิลปะ ตัวอาจารย์เองก็ไม่มีความรู้ทางด้านศิลปะเลย ก็ปักได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อสิริมาศ พรหมโมปกรณ์นะคะ คลาสที่จะมาเปิดสอนที่ Matichon Academy ครั้งนี้ก็คือเป็นการปักผ้าพื้นฐานค่ะ ปักผ้าพื้นฐานที่เราจะสอนครั้งนี้จะมีลายที่สอนให้ 10 ลายนะคะ ลายที่ปักก็จะเป็นลายพื้นฐานทั่วไป เช่น back stitch ก็คือชิ้นงานก็จะได้ออกมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมี stem stitch ปักโซ่ ปัก French knot ปัก fly stitch หลากหลายพวกนี้ค่ะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมา เอามาผสมกันเพื่อให้ได้ชิ้นงาน งานที่เราจะปักเราจะปักลงบนถุงผ้าแบบนี้ นะคะ ข้อดีของการปักผ้าคือได้มีสมาธิกับการจดจ่อในการปักผ้าเนี่ยค่ะ ได้ค่อยๆคิด ค่อยๆสร้างลายจินตนาการลายขึ้นมาเองอะไรเงี้ยค่ะ การปักผ้าเนี่ยนะคะ บางคนอาจจะเริ่มจากการเป็นงานอดิเรกก่อน สนใจอยากทดลองปักก็ลองปักเป็นงานอดิเรก บางคนอยากเอาไปต่อยอด เช่นที่บ้านนักเรียนบางคนเนี่ยเขาทำย้อมคราม เขาก็อยากเอาการปักเนี่ยไปผสมกับงานย้อมครามของเขา การปักผ้าเนี่ยนะคะ เราเรียนแค่ลายพื้นฐาน 10 ลายที่เราเรียนไปเนี่ยสามารถเอาไปต่อยอดสร้างชิ้นงานแล้วก็เพิ่มมูลค่าของสินค้าที่แต่ละคนจะทำได้ เช่น การปักแล้วไปเพิ่ม บางส่วนเข้าไป พอเราเรียนรู้แล้วเนี่ยเราก็จะเอาอะไรเข้าไปเติมแต่งก็ได้ งานก็จะแพงขึ้น อย่างสมมุติกระเป๋าใบนี้ราคาอาจจะอยู่ที่ 350 บาท แต่พอเราปักเป็นแล้วเราทำลายมากขึ้น เราทำรายละเอียดลายมากขึ้น ชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่หลักพันสำหรับใครที่ พอมีเวลาว่างแล้วอยากจะลองทุกอย่างมันต้องลองทำเราจะไม่รู้หรอกว่าเราชอบหรือไม่ชอบแต่ พอคุณได้ลงมือทำแล้วอะค่ะ คุณก็จะอาจจะค้นพบอีกแนวทางหนึ่งของตัวเองว่าเอ้ยเราก็ปักผ้าได้ ทุกคนไม่ต้องมีพื้นฐานก็มาเรียนได้ อายุก็ไม่ใช่ข้อจำกัดในการเรียน นักเรียนที่เคยมาเรียนเนี่ยเป็นนักเรียนที่เกษียณแล้วก็มีผู้ชายก็เรียนได้ เด็กก็เรียนได้ ไม่จำเป็นต้องมีความรู้ทางด้านศิลปะ ตัวอาจารย์เองก็ไม่มีความรู้ทางด้านศิลปะเลย ก็ปักได้ค่ะ